สวัสดีค่ะ สวัสดีวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง มกราคมนะคะ พี่อ้วนมาแล้วค่ะ ขนส่งสายซิ่งของเรา ขึ้นรถขนส่งเรียบร้อยนะคะ พี่แชมป์คันใหญ่แรงเยอะราคาไม่แพงค่ะ เตรียมจะส่งนะคะศรีประจันเมืองสุพรรณบุรีค่ะ ขอบพระคุณความไว้วางใจจากคุณพี่มนตรีมากๆ โอนเมื่อช่วงสายๆนะคะ ช่วงเที่ยงขนส่งมาแล้ว แล้วก็ขึ้นรถเตรียมจะส่งกันเลยนะคะ ปลายทางเมืองสุพรรณบุรีค่ะ ช่วงเย็นรอรับสินค้าหน้าบ้านได้เลยนะคะ ขอบพระคุณความไว้วางใจจากคุณพี่มนตรีมากๆ ที่โอนจองออนไลน์มานะคะ ขอบพระคุณค่ะ